สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ยยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานเช่นเคยเนาะพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ยได้เมนูมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า นั่นก็คือเมนูคั่วกลิ้งกบครับผม หรือเว้าง่ายๆ ภาษาอีสานว่าคั่วกบ หรือว่าผัดเผ็ดกบเด้อพี่น้องครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดการทำ เพราะว่าสิมีวัตถุอีหยังเนี่ย มาพี่น้องตามพ่อใหญ่ตุ้ยมาเบิ่ง ครับผม หลังจากนี้เด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องครับผม กบครับผม กบอันนี้ประมาณห้าโตหกโตเด้อพี่น้อง อันพ่อใหญ่ตุ้ยได้ทำการสับมุ่นๆ สับละเอียดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม มาเบิ่งเครื่องกันเลยว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องครับผม อันนี้ก็มีเกลือ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกจินดาแดงพี่น้องครับผม ที่แน่ๆ ขาดบ่ได้พี่น้อง นี่เป็นขมิ้นชัน ขมิ้นชันเด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยสิใส่ถึงหัวเขาของเขา แล้วก็สิใส่ถึงใบพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ใบพ่อใหญ่ตุ้ยได้ทำการหั่นเรียบร้อย ใบขมิ้นนี่พี่น้อง เข้ากันมากๆ เลยกับเมนูคั่วกลิ้ง หรือว่าคั่วกบบ้านเฮาเด้อพี่น้องครับผม แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็ชูรสพี่น้องมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ เกลือ แล้วก็พี่น้องรสดีหน่อยนึง แล้วก็มีน้ำมันพืช แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลาพี่น้องครับผม น้ำตาลหน่อยนึงครับ แล้วอันนี้ครับผมพระเอกของเฮาเด้อพี่น้องครับผม นี่ผักอีตู่ไทย แล้วก็ใบยี่หร่า นี่พี่น้องครับผม หรือว่าผักอีตู่ช้างบ้านเฮานี่ นี่ใบกะเพราผักอีตู่ไทยนี่เด้อพี่น้อง มาพี่น้องครับผม ลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นเครื่องเทศต่างๆ เฮาลงไปครับผม ที่พ่อใหญ่ตุ้ยบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะว่ามีหยังเนี่ย เทลงไปพร้อมกันเลยพี่น้องครับผม เทลงไปพร้อมกัน แล้วก็ตามมาด้วยเกลือครับผม เกลือหยอดนิดนึงเนาะพี่น้อง จัดการโขลกเลยทีนี้ เอาสิโขลกไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องครับผม โขลกไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาสิละเอียดเด้อ เมนูนี่ยากบ่ยากบ่ซ่าพี่น้องครับผม คั่วกลิ้งกบพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องครับผม เมนูนี่เฮาสามารถรับกินรับทานได้ทุกภาค สิเฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดขายได้เลยพี่น้องครับผม ลูกค้านี่ติดใจมากๆ เลย นี่พี่น้องครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตำให้แหลกแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องครับผม จั่งเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อ ครับพี่น้องครับ หลังจากพ่อใหญ่ตุ้ยได้ตำพริกแกงอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาก็ได้นำเอากระทะขึ้นเตา ตามมาด้วยน้ำมันพี่น้องครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยบ่ได้ใส่หลายเด้อพี่น้องครับผม คั่วใส่พอประมาณ กะว่าคั่วพริกแกงให้เขามีกลิ่นหอมเด้อพี่น้อง จากน้ำมันเขาร้อนได้ที่ เราก็ตามมาด้วยพริกแกงลงไปคั่วเลย คั่วให้เขาส่งกลิ่นหอมๆ พี่น้องครับผม เมนูนี่เฮ็ดง่ายๆ นี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง รับรองแซ่บ พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ยมาสถานที่ที่ว่าเฮ็ดอยู่เถียงนาเด้พี่น้องครับผม เถียงนาน้อยอ้อยนางเด้อ เพราะว่าหลังจากถืกฝนตกห่ำสถานที่แล้วก็เขาก็ได้กำลังแห้งกำลังหยัง ก็พ่อใหญ่ตุ้ยเริ่มสิมีหม่องถ่ายทำแล้วพี่น้องครับผม ถ่ายทำคอนเทนต์เด้อพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยใส่เตาถ่านเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่เตาแก๊สเด้ ถ่ายทำอยู่เถียงนามันจั่งได้บรรยากาศพี่น้องครับผม บรรยากาศบ้านๆ เฮาเด้อ โอเคพี่น้องครับผม ได้กลิ่นเครื่องเทศนานาชนิดที่พ่อใหญ่ตุ้ยลงไปหอมฉุยขึ้นมาเตะจมูกทันที เดี๋ยวทีนี้เราก็จะนำเอากบพี่น้องครับผม กบฝักเรียบร้อยเลยครับผม เอาลงไปเลย สมุนไพรล้วนๆ ครับผม เมนูนี่เน้นสมุนไพรล้วนๆ เลย เฮาบ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องครับผม เฮาบ่ได้ใส่น้ำ เฮาคั่วไป อันนี้คือเป็นเมนูคั่วกลิ้งพี่น้องครับผม หรือว่าเว้าทางภาคอีสานก็คือคั่วกบธรรมดาพี่น้องครับผม กลิ่นกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวก็ขมิ้นชันกำลังโชยออกมาเลย หอมเตะจมูกพี่น้อง โอ้โห น่าอร่อยมากครับผม พี่น้องครับผม ครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนกับพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดอำเภอใดก็คอยคอมเมนต์มาบอกให้พ่อใหญ่ตุ้ยรู้จักแหน่เด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็อยากรู้ว่าพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดแน่เนาะพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็ช่องยังบ่ทันใหญ่บ่ทันเติบโตก็อยากรู้เนาะว่าพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดเนาะพี่น้องครับผม หลังจากที่เฮาคั่วนี่ปล่อยให้เขาสุกไปจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้เฮาก็จะได้เอาเครื่องมาใส่เด้อพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผม หลังจากพ่อใหญ่ตุ้ยได้คั่วมาพักหนึ่งแล้ว นี่ค่อนข้างที่จะแห้งแน่แล้วเด้อพี่น้อง เฮาสิได้นำเอาเครื่องปรุงลงเลย กะไปพอประมาณเด้อพี่น้องครับผม บ่แม่นสูตรตายตัวนะ อันนี้คือรสดีพี่น้องครับผม แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึงพี่น้องครับผม น้ำตาลบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยชูรสหน่อยนึงพี่น้องครับผม ชูรสหน่อยนึง อันนี้เฮาสิคั่ว กะว่าคั่วให้เขาแห้งเลยนี่พี่น้องครับผม คั่วเขาแห้งเขาก็เริ่มติดก้นกระทะหน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาผักที่พ่อใหญ่ตุ้ยแช่ไว้นั่นมาลงเลยพี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับผม นี่ ใบกะเพรา ลงไปเลย ง่ายๆ พี่น้องครับผม เมนูนี่ เพราะว่าเฮาบ่ต้องใส่น้ำ น้ำเขามีอยู่แล้วครับผม มีอยู่ในผักครับผม จากใส่ใบกะเพราแล้ว นี่คือใบขมิ้นพี่น้องครับผม ใบขมิ้นพี่น้องขาดบ่ได้เด้อ คันเมนูนี่แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ขมิ้นชันเฮาสีเหลืองๆ นี่เด้อพี่น้องครับผม สมุนไพรมีประโยชน์มากมายพี่น้อง สมุนไพรนั่นเห็นบ่พี่น้องครับผม เขาสิมีน้ำออกมาทันที เพราะว่าเฮาเอาผักใส่เนาะพี่น้อง ต่อไปเราก็จะได้คั่วให้เขาแห้งเลย โอ้โห ส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยพี่น้องครับผม โอ้ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวเฮาก็ได้เด้พี่น้องครับผม เมนูนี้ได้ถึงข้าวสวยข้าวเหนียวเด้อ พี่น้องลองไปลองเฮ็ดกินเฮ็ดทานเบิ่งเด้อพี่น้องครับผม เมนูง่ายๆ สำหรับเฮ็ดในครัวเรือนของเฮาเนาะ นั่นพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยคั่วไปจักพัก กะว่าเขาแห้งได้ที่แล้ว เดี๋ยวยังค่อยมาติดตามเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยก็สิได้ซิมเบิ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องครับผม หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เด้อเนี่ย โอ้โห นี่พี่น้องครับผม กลิ่นหอมเลย นี่พ่อใหญ่ตุ้ยคั่วจนแห้งนี่พี่น้องครับผม คั่วจนแห้งได้ที่ มาทีนี้ถึงขั้นตอนชิมครับผม เด็ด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 พี่น้อง เมนูนี้บ่มีพลาดพี่น้องครับผม ลองไปเฮ็ดกินเฮ็ดทานเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับเมนูนี้พ่อใหญ่ตุ้ยให้ชื่อว่าคั่วกลิ้งกบ หรือว่าผัดเผ็ดกบก็ได้พี่น้องครับผม สองอย่างครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ สิบ่ว่าทางช่องยูทูบหรือว่าเฟซบุ๊กเด้อพี่น้องครับผม สองช่องทางเด้อพี่น้อง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อใหญ่ตุ้ยก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ